สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งในทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ มีโอกาสได้มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหค่ะ ฝนตกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเมื่อวานกับวานมือฝนลิ้นเนาะค่ะพายุกำลังเข่าจะยังมากันเมื่อวานอยู่ค่ะสาวอังคารก็ยังมาน้ำเพิ่นอยู่ <laughs> ไปค่ะ
แพ้เขาบอก
ไปลุ้นเนาะค่ะว่าเพิ่นจะได้ปลากันบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปลุ้นเลยค่ะ
แต่น้อยๆนะ ปลาดุกน้อย
ไอ้ที่เด็ดปลาดุกน้อยแล้วค่ะ
หลอดเท
อ๋อหลอดแหว่าสั่นโอ้ย
หลอดเท
เอาปลาอยู่ในไตท่อค่ะ เบิ่งว่าสิได้บ่เนาะค่ะ
นี่ปลาตองมันจะเทียมท่านล่ะ มีฟังไว้อยู่
โอ้
มันไปเสียฟังแล้ว
จับ จับปลาค่ะ
ปลายืนฝั่งนี้
มันขึ้นวัดแก๊กวัดแก๊กอยู่ว่าต่อพุ่นน่ะ
นี่ต่อ
แล้วต่ออยู่พุ่นน่ะ
นี่ต่อ โอ้นี่ทุ่มต่อเต็มๆตัวนี่
หมกแหนาปะ
บ่ หลบเนี่ยแค่นี้เอง
บ่ถึงกันหรอก
ฮอด
หมกแหนา
ฮอด กัน
หมดยังค่ะเบิ่งเด้อ หมดเอายังจ้ะ
ปลาดุก
ไอ้ที่ได้ปลาดุกค่ะ
โอ้
โอ้
ย
ปลาดุกห้ามอยู่จ้ะเอ
ซ้ำนั่นบ่จับอยู่น่ะ
อจ้ะ
โอ้มันพันเหตัวนี่
มันสอดต้นน่ะ
จัดการก่อน
สอดลอดตา
ที่ได้ปลาดุกหนึ่ง
หักเงียบก่อน
หักนี่มันออก
ตัวค่ะ
หักนี่หักหอกมันลงกัน้
โอ มันอยู่ข้างๆเลยนะปลานี่
ซ้ำนั่นบ่จับอยู่
ได้ปลาดุกแล้วค่ะ
โอ้ ลูกสองตัวแม่นบอก
ทั้งนั้นก็ได้นะคะ
นี่ งามอยู่ด้วยนี่เห็นบ่
ซ้ำนี่มันงามมาโตอยู่กับใจ
ตัวหนึ่ง
ทั้งนั้นก็ได้
โตแล้วงามอ่ะ
จิตก็ได้ค่ะ
กำลังกำดีว่ะ
มีกระหามเยอะตัวนึง
นั่นแหละประมาณ
ก็ได้ปลาดุกค่ะเพิ่นจกเอาอยู่ข้างในเพิ่นค่ะ
ตัวนั้นตัวนั้นแล้ว ลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆพุ่นอ่ะ แล้วก็จะสิเข้าแหซ้ำไหน
โอ้ปู โอ้ยเหรอมันแบนลงมาแล้ว
ที่ได้ปูอีกแล้วค่ะ
ได้กระปูเพื่อกวน
ปูก็ปูก็ปู
ไอ้ปูไอ้ปู
เอาปูไปเฮ็ดกับข้าวกินนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ปลาตองไงทั้งคุณค่ะ
ปูปูปูอะไรปู
โอ้ได้อีกแล้วค่ะทั้งนั้นได้ทั้งปลาดุกได้ทั้งปลาตองอีกแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจังเบาเนาะ
ก็บอกรอละ
มาท่านมา โอ้ได้อีกแล้วค่ะได้อีกแล้วได้ปลาตองอีกแล้ว
บ่แม่นช่วงไล่คุบไปว่าบ่ล่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บป่า เดี๋ยวมัน แค่ห้าวมันห้าว นี่ตอนี่
มันบ่บ่อนคือมันมั่งคือ
ยังเนาะทางนั้น
ห่างเลย
ออกซ้ำ
หักยังแล้วออกซับ
โอ้คุณ
เนาะ
เอาสู้ป่าไอ้ดิ
โอ้ทางนั้นห้าว
มันปลาซิวปลาขาวปลาเดือดสุยากูได้
อู้ ทางนั้นแหห้าวจ้ะปลาขาวน้อยติดปลาขาวน้อย
กำลังหัวเจียวปิ้ง ขาวน้อย
เขาเอาปลาน้อยเราเอาปลาใหญ่
มาเจียวมาลงทำกันนะ เอา
มุดอีกแล้วค่ะ ยังเนาะทางนั้นค่ะ มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
เอาบานสองคนนี่บ่ได้
บ่ได้
สองสามคนบ่ได้ต้องหลายคนเนาะต่างเนาะ
ได้สองคนก็ได้
โอ้ได้ปลาคอปนอยู่ค่ะปนอิ่มปนอิ่ม <laughs> ทั้งหุ่นค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ
โอ้ย
นั่นได้หลายโตแล้วค่ะ
มันได้เล็กอยู่หั่นป่ายัง ปลาหลายตัวอยู่นี่ไหนมันก็ แห่มา
เอ้าขันมันเข้าเบิดน่ะหลายอยู่ดิ
มันแลนหลบ
เสียมน้อยอีกแล้วค่ะโอ้ใหญ่เติบอยู่ค่ะบ่แม่นน้อยแล้วค่ะ
ปลาเสียมเนาะ
โอ้ 3 เดือนยังบ่ไปหน้ามาหลังรอที่รักเลยหักก็ได้
ตัวใหญ่อยู่ค่ะคุณดา
ปลาเสียมนี่
7-8 แฉะ
มาอีกแล้วค่ะทั้งนั้นมาอีกแล้ว
ได้หลังสารว่าสิสารไว้ทำมักปลาดุกมันละ บ่ไปหน้ามาหลังเงินบ่ได้จับตะเกีย
โอ
รถ้
ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
เอาจับเอาเลย4 5 6 ตัวแล้ว
โอ้ยได้หลายแล้วได้มันยังไม่ยอมบอกอ่ะ
หวานมาได้นี่
แล่นเกี่ยวอ้อม มือเขาอยู่หั่น อะไรอ่ะ ถือเยื่นน่ะ
เดี๋ยวต้องหวานไปไกลๆก่อน
ขึ้นบ่ห้าว
งั้นมันหวานมาได้ทางนี้น่ะ เฮ้ย
หมุนอยู่
ยกแหออกเลยเด้อ
ยกอะไร
แหผมอ่ะ
บ่ถึงกันดอกมันหุบลงกับพอดีลงมาขึ้นกับบิดกันแล้วนะ
ถึงดอก ขันก็มีสีขึ้นดอก
โอ้ยว่าจะตกใจนี่เลย
เอาออกดอกเดี๋ยวว่าสิเด้อเว้ย
มันหวานไม่ถึง
ว่าย
เล่นหวานโอ้
โอ้ใส่ละบังดูล่ะ
บ่หลายปานใดดอก
โอ
โอ้้
โอ้ได้หลายตัวอยู่ตัวน่ะ
โอ้ปลาหลายเติบ
แหเขาน่ะ
แห่ที่แห่เผาอ่ะ
อยู่เนาะ เนี่ยที่อ่ะเนี่ยที่อ่ะมันได้ตัว้อย่างมา
โอ วานไปบาทเดียวอ่ะได้บักหลายตัวเลยจ้ะ
น่ะ
ได้หลายก็มัว
หลายเติบตัวน่ะ
แห่ที่เนาะค่ะ แห่ที่นี่ค่ะตาที่ก็จะถือปลาน้อยหลายอยู่ค่ะ
มันเป็นเนาะป่าใหญ่
เป็นปลาน้อย
โอ้
ปลาโดด
เบิ่งให้หลายเด้อเบิ่งอันดาวคันหลายเด้อ พอมีเงินเนี่ย ได้ก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย
ดึกกันนะเว้ย ดึกเอาลงเลยก็จะไม่พูดอะไรลง
เอาตรงกลางแม่น่ะ
ได้หลายเลยเด้อจ้ะนี่
อาปากก็ยัง
มาที่หลังมู ได้หลายโตก็มู <laughs>
เดี๋ยวปลาดุก ปลาดุกสิได้ปลาดุกก็สิได้อยู่ครับ
จักหน่อยเนี่ยบ่
จังน้อยปลาดุกสิได้
เพราะว่า
ห้าวจังน้อยห้าวแล้วก็ได้
คนกวนขอกกวนหยังมั้
โอ้
ท่าน เอาขึ้นมา
อาทิตย์หมดแล้วค่ะ อาทิตย์หมดละอาทิตย์หมดละ
จะบอกให้ มาตอง
ปลาตองมันได้ปลาตองค่ะ อาทิตย์ได้ปลาตองค่ะ ดูสิตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำได้ค่ะ
เป็นยังไงวะป่าน มันอยู่ที่บางขันนี่
ไม่หมาแม่แม่
เหยียบก่อน
<laughs> ได้ปลาตองตัวห้ามอยู่ค่ะ
โอ้สองไง ตัวได้ว่าอะไรอ่ะทั้งขางนี่เนาะ
ได้ตัวห้ามอยู่
ให้เมียไฟได้ไหมล่ะ
<laughs>
รุ่นสองตัวละ
โอ้สองตัวปลากลับ
โอ้ย
ได้บักหลายคนนี้น่ะ
เนี่ยหลายอย่างนี้ปาน
ปลากระแรงผู้คนเนี่ย
เนาะ
นุ่มดีพร้อมนะ
ไม่ยุ่งมึงนี้นี่เนาะ เอาไม่ยุ่งมึงนี้ละโอ้ยลม
โอ้นั่นเอาปลาบ่คือ
เดี๋ยวอยู่บนหัว
เนี่ยนี่น่ะ เลาะ เรียนดีๆซะก่อนตั้งท่าดีๆซะก่อนค่อยวันที่หินมัน
มึนนะ
ลมพัดก่อนว่างั้นเนี่ยน่ะ
เนาะ ไม่มีอย่างเลยตรงนี้
นั่นน่ะปลาดุกอ่ะเห็นไหมหัว
หวานเนาะ โอ้เดี๋ยวขอยก็มึนไปเบิดถนัด
ดำปุ๊บ ปุ๊บขึ้นน่ะ เอา เอาปุ๊บเอาบอก
ได้ปลายังโอ้ปลาดุกจับปลาดุก
งามอยู่
ดุกงามอยู่
โอ้ไปใส่ของโดดแล้วเว้ย
เรื่องอย่างนี้เนี่ย
เป็นหะบ้านห้าวมันจะได้เป็นปลาขะแยงปลาเสียมค่ะตัวน้อยทอปลามือทอนี่ก้อยนี่ค่ะหลายค่ะ ติดแหเพิ่นเนาะ
ปลาดุกต้องไปกินบ่
กระปูค่ะ
กินปลาขาวบ่
เอากระปูพร้อมด้วยค่ะมื้อนี้ค่ะ อู้ไอที่ได้ปลาดุกอีกแล้วค่ะ ปลาดุกอีกแล้ว อู้ทางนั้นได้ปลายังปลาคอ
คอ
ปลาคอปลาคอ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วหนึ่งตัว ปลายังนอกทางนั้นจ้ะ อยู่ในซอกในหลืบ ปลาเพิ่นมักอยู่ในซอกในหลืบค่ะ เพิ่นจะเอาปลายังค่ะ ฝนตกเด้อค่ะตอนนี้ก็ได้ ปลาดุกน้อยว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวปลาดุกมันเอาคุมเอาปลาดุกอยู่ค่ะ
ถือมือแล้วครับ
แม่
คนงามอยู่ด้วยนะ
หวานแหห่าวค่ะ ได้ปลาหลายตัวอยู่ค่ะนี่ก็ได้ เงินห่าวเอาเนาะค่ะ
จืด
ได้หลายตัวเติบอยู่ค่ะพูนปลาดุกน้อยก็ได้ปลาตองก็ได้โอ้ยปลาตองก็ได้ตัวห้ามเติบอยู่ค่ะพูน
ปลาดุกน้อย โอ้ปลาตอง ปลาตองก็ได้
โอ้บาทนี้มันคักอยู่ค่ะคุณอ๋อเฮียละเฮียละ
เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเขากล้องดูเห็นเนาะ
เหมือนเพิ่นได้เราประจัน เหมือนเพิ่นสิจับปลาแล้วบ่ซั่นดอก
เอ้ยหมุดน้ำแน่นอนเลยว่ะ
ขึ้น
โอ้เสียน้ำเนาะ
บูน
ทีนี้
เขามุด ไล่ไปเลยบ่มุดไล่
มุดในตีน
มุดในตีนโอ้ เดี๋ยวที่เขาบอกอยู่มันอย่าง เฮา ตัวอะไรเราทำนี้ เออ เนาะ
ปลาเขานี่ละบัดเลย บ่ปวดเลย
ได้ปลาดุกอีกแล้วค่ะ
ยกสุดไปบ่น่ะฮะยกสุดไป
ยับลงไว้ไว้มันสด ไว้มันใจ
โอ้แล้วเขา
มันสิเข้าไป
ไล่ออกมาลูกออกมา
ในท่อค่ะ
เบิ่งเลาะทางกันท่อหมองต่อกันแล้วมันเป็นหูเลย
เข้าไปเบิ่งปลาในท่อว่าซั่นค่ะ
หูยังไง
เป็นหูเป็นหูปลามันแล่นเข้าหัน
งูปลามันจะเข้าไปอยู่
เอาผักเขียว
รถ
โอ้เอาจับโยนมาใช่ไหม
หาเลยนะ
มาลงมา
โอ้จับปลาหลด
เก่งบ่ เอ้า
โอ
ฮุบให้ได้นะ
้ ปลาลดจ้ะ
โอ้โห ไม่รู้อะไรรถ ตัวนี้ไงก็ตัวนั้นมัน
บ่เคยไหลเลย
ฝนตกแห้งค่ะ ฝนตกแห้งแล้วค่ะแต่ก็ยังพากันหว่านปลาอยู่ค่ะ
ตกคนตกเขาบ่เป็น
ไปอัดไว้
ม่วนกันอยู่นะคะหาปลาม่วนกันอยู่ โอ้ฝีมือล้วนๆค่ะบ่ได้ใส่แห
โอ้ตาเก่าว่าล่ะ
งุมปลาอยู่ในหูค่ะ
บ่ โอ้นี่ก็นอกนะ
ได้ปลาเมื่อแล้วค่ะ
เขาไอ้เขาสวย โอ้สไปขนาดนี้เขาสวยอย่างนี้
ได้ปลาหลายตัวแล้วค่ะ เมื่อแล้วคุณแรงค่ะ
ต้องได้มุดเลย
โอ้ปลาขาวค่ะน้ำมนต์ปลาขาว ได้ปลาดุกอีกแล้วค่ะทางนั้นค่ะปูน มันปลาดุกอีกแล้วมันปลาดุกอีกแล้ว
เอาไปหาทีเลย
แหทีอยู่
ที่อีที่บ่ที่อี
บ่แล้ว
พากันจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า
ป่ายังหลายอยู่ป่า
ปลาเริ่ม เงียบแล้วค่ะ เขาปลาเขาหูเขา นี่เบิดแล้วเนาะค่ะ เขาหูเขาลิงเบิดแล้วก็เลย พากันมาบ้านแล้วค่ะพอได้กินกันเบิดสุขุสุคนแล้วค่ะ อู้นี่ค่ะอันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ด้วยค่ะนี่ เจ้าหนึ่งค่ะนี่โอ้ยปลาตองก็ได้ปลานิ้นก็ได้ปลา
ฉลามก็ได้
คอปลาดุกปลาเข็งค่ะได้เกือบสุปลาเลยค่ะนี่ก็หมานเติบอยู่ค่ะ ปูน กะสิวาง ปูนปูน ได้หลายเติบอยู่ค่ะ สรุปผลงานของไอทิศมื้อนี้ค่ะที่ไปบ้านแฮค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะก็ได้ปลาดุกปลาข้อปลาตองปลาเค็งค่ะปลาหลุดนะคะ อันนี้ก็ กระปูค่ะ ปูค่ะปูนะค่ะอุ้ยได้หลายอยู่ค่ะ แฮอุ้มเอาเนาะค่ะ ก็ถือว่าได้แนวอยู่แนวกินอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะกับประหยัดค่ากับข้าวไปอีกมื้อนึงเนาะค่ะ ก็หมานอยู่ดอกค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อฝนตกค่ะตอนนี้กลับมาถึงบ้านกับฝนก็แห้งอีกแล้วค่ะ เสียงฝนดังอยู่เลยค่ะ มาถึงบ้านพอดีค่ะฝนแห้งค่ะค่ะมักพ่อแม่พี่น้องมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายกะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ